2566 ในวันนี้ การจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2565 มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้พสกนิกรในทุกภาคส่วนได้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดีเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเพื่อก่อให้เกิดความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติในด้านมิติทางศาสนา การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณพระโกศยเจดียารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง โดยให้มีการจัด ในเรื่องของกิจกรรมและได้รับความเมตตาในเรื่องของ
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมปฏิบัติธรรม เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 โครงการจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร ได้ทรงมีพระกรุณาธิคุณต่อประสบนิกรปวงชนชาวไทย ด้วยพระหฤทัยที่ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนมีความสุข ซึ่งตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงกรรม ได้นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา หลักการทำสมาธิไปใช้ให้เกิดสติปัญญาและความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุข และขอให้ทุกท่านได้ศึกษาศาสตร์แห่งพระราชาเป็นแนวทางในการพัฒน คุณภาพชีวิตต่อไป ในโอกาสนี้ดิฉันโครงการ จัดกิจกรรมถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ บัดนี้
ขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ไปที่มือซ้าย พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ก้มหนอก้มหนอก้มหนอ ลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ